สวัสดีครับแฟนทุกคนนะครับผมเป็นเช่นเคยเป็นประจำทุกวันนะครับกับเจ๊ดำอัพข่าวจะมาอัปเดตข่าวคราวในการลูกหนังโลกนะสั้นๆกระชับฉับไวได้ใจความรู้เรื่องกันไปเลยในหนึ่งคลิปตรงนี้ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ติดตามมันไว้ toon united featuring กับเจ๊ดำทุกวันและฝากและแอบไว้ด้วยนะ แอท toon united วี หนึ่ง นั่นเองหรืออยากใกล้ชิดมากกว่านี้นะครับดูได้ที่หน้าโปรไฟล์และคอมเมนต์ที่ปักหมุดได้เลยนะเอาวันนี้มาที่เรื่องราวของกองหน้าเบอร์หนึ่งเลยไม่ใช่เบอร์หนึ่งสิเบอร์เก้าของทีมชาติอังกฤษแต่เป็น number one เลยในแนวรุกแฮร์รี่เดอะเฮอริเคนกัปตันทีมชาติอังกฤษแล้วก็เป็นนักเตะคนสำคัญของพรรคพลังประชาไก่ท็อตแนมฮอตสเปอร์ได้เองล่าสุดเนี่ยโชว์ฟอร์มร้อนแรงเหลือเกินนะในเกมที่สเปอร์ถล่มคริสตัลพาเลซได้ สี่ต่อศูนย์ หลายคนก็สงสัยเอ๊ะคุณลืมฝันร้ายจากฟุตบอลโลกกาตาร์ สองพันยี่สิบสอง ได้หรือยังเพราะยิงลูกโทษข้ามคานไปในเกมที่อังกฤษเนี่ยนะแพ้ฝรั่งเศสตกรอบฟุตบอลโลกรอบแปดทีมสุดท้ายที่กาตาร์เนี่ยก็ถือว่าเป็นรอยที่แบบเป็นเป็นความเจ็บปวดของเขาเคนก็สัมภาษณ์แบบนี้เขาบอกว่าหลังจากที่ผมพลาดจุดโทษเนี่ยนะผมแค่อยากจะกลับมาลงเล่นอีกครั้งให้เร็วที่สุดและให้ปกติที่สุดเท่าที่เป็นไปได้เลยนะเพื่อเอาเรื่องนี้ออกไปจากหัวไอ้เรื่องพลาดจุดโทษเนี่ยนะผมเองเนี่ยนะก็ต้องจัดการกับเรื่องนี้ด้วยตัวผมเองแหละโอเคผมอาจจะต้องจดจำมันไปตลอดชีวิตผมเลยแต่นี่คือส่วนหนึ่งของอาชีพของเราอาชีพค้าแข้งของเราส่วนหนึ่งของเกมส่วนหนึ่งของการเป็นกองหน้าเชื่อว่าเรื่องนี้จะไม่ส่งผลกระทบกับผมในฐานะคนคนหนึ่งหรือแม้ในฐานะนักฟุตบอลคนหนึ่งผมมีเวลาไม่เยอะหรอกในการที่จะมานั่งคิดนั่งทบทวนนะนะและสิ่งนี้มันทำให้ผมกระหายในการที่จะลงเล่นกระหายที่เป็นผู้ชนะมากขึ้นและอยากจะประสบความสำเร็จมากขึ้นนั่นเองก็ถือว่า เอาพลังด้านลบเนี่ยมาขับเคลื่อนตัวเองให้เป็นพลังด้านบวกได้นะสำหรับแฮร์รี่เคนนั่นเองนะจ๊ะอ้าวนี่คือเจ๊ดำอัพข่าววันนี้เผื่อหลายคนเป็นห่วงแฮร์รี่เคนนะเจ้าตัวยืนยันแล้วว่าไม่ส่งผลกระทบเลยเพราะตอนนี้ฟอร์มกลับมาร้อนแรงอีกครั้งหนึ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ติดตามมันได้ทุกช่องทางนะจ๊ะ toon united featuring กับเจ๊ดำทุกวันแล้วก็ฝากและแอบด้วย แอท toon united วี หนึ่ง นั่นเองพรุ่งนี้มาอัพข่าวกันใหม่วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ